สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปหลายวันในการอัพคลิปพระ เอาพระเก่าๆมาให้ดู วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมมาให้ดูค่ะ นี่เป็นพระเก่าเหมือนกันนะคะ เอามาให้ดูค่ะ เห็นชัดกันไหมคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ในเก่ามากเลย ด้านหลัง เนี่ยค่ะ แล้วจะเขียนว่าพระครูสมุ อวยพรจัดสร้างเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นยัน นะคะ นี่เก่ามากเลย แล้วก็ด้านข้าง ขอบเหรียญจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นกันไหมคะ นี่ต่อ อ่ะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลย สวยมากเลยค่ะเหรียญนี้ เก่ามาก ไปเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ